ก๋านตั้งค่า กดตี้เมนู Setting นะ ตรงนี้เมนูบนเนี่ยนะ มันจะเป๋นอันแรก อันแรกเป๋นหน่วยวัด อันตี้สองเป๋นระบบ อันตี้สามเป๋นค่าตี้บันทึกไว้ อันตี้สี่เป๋นก๋านตั้งเวลาไทม์โซน อันตี้ห้าเป๋นก๋านรีเซ็ตเครื่อง และอันตี้หกเนี่ยเกี่ยวกับอุปกรณ์นี้นะ ในก๋านตั้งค่า เวลาเฮาเลื่อนนะ มันจะมีตั๋วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่นะ ต้องก๋านตั้งค่าอันไหนก็กด Enter นะ กด Enter ตั๋วก๋างนี่นะ อันนี้ตั้งไว้แล้วว่าอันนี้นะหน่วย อันนี้คิด 1 หน่วย 1 บาทต่อเอเคอร์นะ เอาหน่วยวัดเป๋นเอเคอร์ของเขา เอาหน่วยเอเคอร์ 1 เอเคอร์นะ มีค่าเท่ากับ 1,600 ตารางเมตรนะ อันนี้ความยาวมีหน่วยเป๋นเมตรนะ อันนี้เฮาบ่ต้องตั้งค่าหยังนะ กดปุ่มปิดเปิดเนี่ยก็แบ็กออกมาแค่นั้นเองนะ กดกำก็จะเข้าเมนูตี้เดิม